เข็มแทงตัว ในห้องสีขาวที่มีโต๊ะเหล็ก เข็มขนาดใหญ่เรียงอยู่บนถาด เข็มแต่ละเล่มยาวเท่าปากกา ปลายแหลมคมเป็นมันวาว ชายผู้หนึ่งสวมถุงมือยาง ยืนข้างหญิงสาวที่นอนอยู่บนโต๊ะ เขาหยิบเข็มเล่มแรกขึ้นมา จิ้มเข้าไปในแขนซ้าย ทะลุผ่านเนื้อออกมาด้านล่าง เลือดไหลออกมารอบๆเข็ม เขาเสียบเข็มเล่มที่สองข้างๆเล่มแรก เรียงกันเป็นแถว เขาเสียบเข็มต่อไปจนเต็มแขนซ้าย เข็มนับสิบเล่มแทงทะลุแขนไปมา เลือดไหลออกมาจากรูเข็มทุกรู ย้อมแขนเป็นสีแดงเข้ม เขาเริ่มเสียบเข็มที่แขนขวาเช่นเดียวกัน เข็มแทงทะลุแขนขวาจนเต็ม เลือดไหลลงมาตามแขนทั้งสอง หยดลงบนพื้น เขาเริ่มเสียบเข็มที่ขาซ้าย เข็มแทงทะลุต้นขาและน่อง เลือดไหลมากขึ้น เขาเสียบเข็มที่ขาขวาจนเต็ม ขาทั้งสองเต็มไปด้วยเข็มที่แทงทะลุ เลือดไหลจากรูเข็มทุกรู ร่างกายเริ่มซีดเผือดจากการเสียเลือด เขาเริ่มเสียบเข็มที่ท้อง เข็มแทงเข้าไปในกระเพาะและไส้ใน เลือดไหลออกมาปนกับของเหลวจากอวัยวะภายใน กลิ่นเลือดและของเหลวในท้องผสมกัน เขาเสียบเข็มที่อก เข็มบางเล่มแทงเข้าไปถึงปอดและหัวใจ เลือดพุ่งออกมาแรง ไหลลงลาตามข้างตัว เขาเสียบเข็มที่หน้าและศีรษะเป็นชิ้นสุดท้าย เข็มแทงทะลุแก้ม ขมับและหน้าผาก บางเล่มแทงเข้าไปในสมอง เลือดไหลออกมาจากหู ตา และจมูก ร่างกายเต็มไปด้วยเข็มนับร้อยเล่ม เหมือนหมอนเข็มยักษ์ที่มีเลือดไหลอยู่ทั่ว